สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเงินเกษตรกรกันต่อครับคุณผู้ชมครับหลายท่านกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทรวมถึงมาตรการอื่นๆที่จะมาช่วยเหลือชาวนาปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นี้จะมีจากรัฐบาลนี้หรือไม่อย่างไรนะครับโดยที่แอดมินนะครับขอเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับที่ตอนนี้ ก็คาดการไม่ถูกเลยว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลชุดนี้มีการอ้างอิงเกี่ยวกับในเรื่องของราคาข้าว แต่ละชนิดนะครับในปีนี้ด้วยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับราคาข้าวปีนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับกว่าปีที่แล้วอีกนะแต่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยไม่รู้ว่าอย่างไรนะครับโดยในช่วงปลายรัฐบาล ทางนายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เคยลงพื้นที่นะคุณผู้ชมรับฟังปัญหาจากเกษตรกรซึ่งได้รับเสียงสะท้อนว่าถ้าให้เลือกอยากได้เงินช่วยเหลือแบบเดิมก็คือการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไม่เกินยี่สิบไร่หรือประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับโดยที่เกษตรกรเนี่ยนะครับอยากได้มากกว่าโครงการปุ๋ยและชีวพันธุ์คนละครึ่งนะครับอันนี้คือการสำรวจของพี่น้องประชาชนเป็นเสียงสะท้อนให้กับทางรัฐบาลนั่นเองนะแล้วก็รายละเอียดนี่คุณผู้ชมล่าสุดที่ผ่านมาก็คือทางด้านนางนฤมล พินโยสินวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยกับทีมข่าวของฐานเศรษฐกิจนะครับเขาบอกว่ามาตรการช่วยเหลือชาวนาไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือโครงการปุ๋ยและชีวพันธุ์คนละครึ่งว่าจะต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยว่ามาตรการใดเหมาะสม ไม่ใช่เป็นกระทรวงเกษตรหน่วยงานเดียวที่จะต้องตัดสินใจซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็อยู่ทุกจังหวัดที่มีพรรคร่วมอยู่ในคณะรัฐบาลทีนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยพรรคเพื่อไทยมีความประสงค์ที่จะให้ทำแบบเดิมก็คือจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่รวมทั้งเกษตรกรก็มีความคุ้นเคยกับมาตรการนี้อยู่แล้วครับที่เคยได้รับการช่วยเหลือแบบต่อเนื่องในทุกๆปีที่ผ่านมานั่นเองนะทีนี้ สำหรับนะครับในการที่จะ ตัดสินใจโครงการใดโครงการหนึ่งเนี่ยทุกพรรคในรัฐบาลจะต้องร่วมการตัดสินใจแล้วก็เพื่อให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์สูงสุด อันหนึ่งการช่วยเหลือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับด้วยการช่วยเหลือเงินให้กับชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งไม่เกิน สองหมื่น บาทที่ได้รับเนี่ยนะครับใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการถึง ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทเป็นนโยบายประชานิยมตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.มาบริหาร อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการหารือกันอยู่คุณผู้ชมและก็ล่าสุดที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะครับก็เป็นทางด้านนายปราโมทนะครับเป็นนายกสมาคมชาวนาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเขากล่าวว่ามาตรการที่สมาคมต้องการให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือชาวนาคือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับแล้วก็โครงการชะลอการขายข้าวในส่วนที่เป็นยุ้งฉางของเกษตรกรโดยมีค่าเก็บฝากตันละ หนึ่งพัน ต่อเดือนนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกรให้เก็บรักษาข้าวไว้ก่อนในช่วงราคาข้าวเปลือกตกต่ำพร้อมทั้งขอให้หน่วยงานภาครัฐ ช่วยเหลือในเรื่องของการหาเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ชาวนานำมาเพาะปลูกใหม่และช่วยส่งเสริมเครื่องจักรรวมถึงการลดต้นทุนการปลูก นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับก็อธิบายได้ว่าตอนนี้กำลังมีการหารือขับเคลื่อนรวมถึงนะครับสสที่อภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นสสพรรคเพื่อไทยก็ดีนะครับหรือว่าพรรคอื่นแอดมินก็จำไม่ได้ว่าพรรคไหนบ้างนะเขาก็มีการหยิบยกเกี่ยวกับในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนาขึ้นมาโดยเฉพาะเงินค่าบริหารจัดการข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคือเหมือนกับประมาณว่าสสเขาก็ทวงให้นะว่าพี่น้องชาวนาเนี่ยส่งเสียงออกมาว่าอยากจะได้แบบเดิมไร่ละ หนึ่งพัน บาทเมื่อไหร่จะได้ปี หกเจ็ดทับหกแปด ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือแต่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่รู้จะได้หรือไม่ได้เพราะว่ามันก็สามารถอธิบายได้ว่าก็น่าจะได้แล้วก็น่าจะไม่ได้คือเรื่องของราคาข้าวมันก็มีความสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับปีนี้ฉะนั้นแล้วนะครับต้องมาติดตามกันต่อว่าความคืบหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทคือถ้าเกิดว่าเป็นปีที่แล้วนะครับในช่วงของเดือนนี้มันก็น่าจะทราบความคืบหน้าเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องมาติดตามว่าทางรัฐบาลจะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับแน่นอนว่าจะต้องผ่านในส่วนของนบขก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าสู่กระบวนการเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆต่อไปถ้าเกิดว่ามันได้แต่เท่าที่แอดมินได้ติดตามข่าวนะ คือเขามีในเรื่องของการหารือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่แล้วนะครับสำหรับในช่วงของปีการผลิตปีนี้เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นมาตรการแบบใดแต่ทั้งนี้เงินไร่ละ หนึ่งพัน ก็เป็นความหวังของพี่น้องชาวนาแล้วตอนนี้ก็ยังมีลุ้นกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะช่วยเหลืออย่างไรแล้วก็จะได้หรือไม่ได้มาติดตามกันต่อครับแอดมินขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับมีในส่วนของสินค้านะครับ ซึ่ง เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับสนับสนุนช่องเราได้นะก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Shopee คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะซื้อสินค้าได้เลยนะครับเป็นในส่วนของ Shopee ร่วมกับ YouTube นะครับแอดมินก็นำมาแปะเอาไว้ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ